คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องการเดินทาง ล่องเรือจาก ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับไปเมืองปากแบง แขวงอุดมไซ ซึ่ง ภาพแล้วก็วิดีโอในคลิปนี้นะครับเป็นของผมทั้งหมดนะฮะ ก็ไม่ได้เอามาจากคนอื่นนะครับ ก็แต่ก่อนนะผมใช้หัวเว่ยนะครับภาพมันจะสวยสดสีสดนะฮะสวยมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับก็คลิปมันก็ดูแจ่มสวยนะครับ คลิปนี้ผมน่าจะเดินทาง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็ สี่ปีแล้วนะครับเกือบสี่ปีแล้วนะฮะ ก็ปกตินี้ผมเดินทางไปเมืองเชียงของบ่อยนะฮะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับผมไปบ่อยมากนะครับคือผมชอบเชียงของนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยข้าม ไปนอนที่เมืองห้วยทรายฝั่งตรงข้ามสักทีหนึ่งนะฮะ ก็ วันดีคืนดีก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็ถือโอกาสข้ามไปที่ ห้วยทรายนะครับก็ไปนอนคืนหนึ่งก็เดินเล่นเมืองห้วยทรายเป็นเมืองที่สวยนะครับผมว่า ผมชอบที่ห้วยทรายนะเพราะว่ามันมันตั้งอยู่บนเนิน บนเนินเขาบนภูเขานะครับมองมาฝั่งทาง เชียงของมันจึงเห็นเชียงของนี่ต่ำกว่านะครับคือฝั่งฝั่งห้วยทรายนี่มันจะเป็นภูโอเคไหมครับมันจะเป็นภูเขาเขตภูเขา ก็ ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับคือนับตั้งแต่มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับที่ เชื่อมระหว่างเชียงของกับห้วยทรายนี่นะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ ไม่แวะพักที่เชียงของเลยครับเขาจะข้ามด่านไปแล้วก็ไปพักที่ฝั่ง ห้วยทรายโอ้โหคึกคึกคักเลยนะฮะทางฝั่งโน้นนะครับในขณะที่เชียงของเนี่ยเงียบง้อยเลยนะครับเงียบเหงานะฮะ ซึ่งก็เสียดายนะครับคือผมไปเชียงของบ่อยเนี่ยผมรู้เลยว่ามันเงียบเหงามากนักท่องเที่ยวไม่มีเลยครับฝรั่งนี่ไม่มีเลยนะครับแต่พอข้ามไปห้วยทรายเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะฮะคือมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับแล้วก็ห้วยทรายเนี่ยคึกคักมากนะครับ เมื่อสักสี่ปีก่อนนะฮะก็คึกคักมากก็มีพ่อค้าแม่ค้ามา ลงทุนเยอะนะครับคนจีนมาค้าขายที่ห้วยทรายนี่ก็เยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะโรงแรมดีๆนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับก็ เมืองห้วยทรายนี่เป็นเมืองที่ใช้ได้นะผมว่าคือมันมีคนมาอยู่เยอะเลยนะครับ ยาวเหยียดไปเลยนะฮะทางไปทางโน่นทางไปหลวงน้ำทาก็มีคนอยู่คนเยอะทางไป เมืองอะไรเมืองต้นพึ่งเนี่ยก็มีนะครับก็คือมีคนอาศัยอยู่เยอะเลยนะครับเมืองห้วยทราย ก็ไปห้วยทรายก็ไปเที่ยววัดวัดบนภู นะฮะก็ชื่อวัดอะไรนะมณีรัตนะอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยนะครับแล้วก็กิน ข้าวซอยนะฮะ กินหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินเล่นเลียบแม่น้ำโขงบรรยากาศดีนะครับอากาศดีนะฮะก็ไปตอนนั้นก็น่าจะเดือนตุลาคมมั้งฮะ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนอากาศดีมากครับคือลมเย็นสบายนะครับ สำหรับฝรั่งแล้วนะครับเขาชอบที่จะมาล่องเรือแม่น้ำโขงนะครับเดินทางจากห้วยทรายไปหลวงพระบางนะครับก็เป็นทริปหนึ่งที่ ชาวต่างชาตินี่นิยมกันฝรั่งนี่เต็มเลยนะครับเมืองห้วยทรายใน ช่วงเวลานั้นนะฮะคิดดูไม่ใช่ยังไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเป็นแค่ปลายตุลาคมแต่แต่ฝรั่งเยอะเลยนะฮะ แล้วก็วันที่ผมเดินทางนั้นเนี่ยก็ฝรั่งเต็มลำเรือเลยนะฮะ คือ แค่เรือลำเดียวนะฮะยังมีอีกหลายลำที่แบบว่าเป็นประเภทแบบเหมาลำไปนะฮะ คือใช้ได้เลยการล่องเรือแม่น้ำโขงเนี่ยฝรั่งชอบนะฮะแต่ ผมรู้สึกว่าจะมีคนไทย <laughs> เป็นผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะที่เดินทาง ล่องเรือแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะ ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขามีงานมีการทำถูกไหมครับไม่เหมือนผมคือผมว่าง <laughs> ผมเป็นคนว่างงานนะฮะคือผมเดินทางวันธรรมดาผมไม่เดินทางวันเสาร์อาทิตย์ถ้าผมเดินทางวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมน่าจะเจอ นักท่องเที่ยวคนไทยที่เดินทางไปเที่ยวหลวงพระบางบ้างนะฮะหรือว่าวันหยุดยาวเนี่ยจะต้องมีแน่ๆนะฮะแต่ วันนั้นผมเข้าใจว่าผมเป็นเดินทางวันธรรมดานะครับคือผมชอบเดินทางไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยเป็นช่วงวันธรรมดาอยู่แล้วก็ บนลำเรือก็อย่างในภาพนี้นะอย่างในคลิปนี้นะครับก็มีแต่ฝรั่งเต็มลำเรือเลยนะฮะแล้วก็มี พี่น้องคนลาวบ้างนะครับก็มีชนเผ่ากึมุเผ่ามงแล้วก็ มีลาวหลวงพระบางนะครับ ก็ การล่องเรือเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก ห้าหรือหกชั่วโมงนะครับออกเดินทางจากห้วยทราย น่าจะ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ค่าปี้โดยสารนี่ผมต้องขออภัยจริงๆว่าผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่แพงหรอกนะครับก็เดินทางมาเรื่อย ชมวิวทิวทัศน์ของสองฝั่งโขงนะครับ คือฝั่งซ้ายเนี่ยในช่วงแรกๆก็ยังเป็นเมืองห้วยทรายอยู่แต่ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเชียงของเสร็จแล้วก็เข้าสู่อำเภอเวียงแก่นนะฮะ ซึ่ง แม่น้ำโขงใน ช่วงที่อยู่ในเขตประเทศไทยเนี่ยจะสิ้นสุดที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนี่แหละนะครับก็จากนั้นก็จะเข้าเขตประเทศลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สิ้นสุด ที่อำเภอเวียงแก่นบริเวณที่เรียกว่า แก่งผาไดนะฮะคือผมเองนี่เกือบพลาดนะครับคือไปซื้อปี้โดยสารที่แบบว่า ไม่ได้ซื้อล่วงหน้าไม่ได้จองล่วงหน้านะครับก็ เกือบแล้วครับคือไปถึงนี่ก็แบบเหลืออีกไม่กี่ที่ก็เต็มแล้วนะฮะก็คือโอ้โห คือคิดดูแล้วยังไม่ใช่ช่วงประเภทแบบท่องเที่ยวชุมนะฮะแต่นักท่องเที่ยวฝรั่งตอนนั้นน่ะเยอะเลยนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่า เมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองยอดนิยมของ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับฝรั่งนี่เต็มลำเรือเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายลำนะครับที่เขาเป็นแบบ เหมาลำไปนะครับก็คือมีบริษัทท่องเที่ยวนะครับเที่ยวท่องเที่ยวทางน้ำนะครับเดินทางท่องเที่ยวรับผู้โดยสารจาก ห้วยทรายไป ลงไปปากแบงไปหลวงพระบางนะครับ ในภาพนี้เป็น ร้านกาแฟนะฮะที่เมืองที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับผมไปบ่อยนะครับ เวียงแก่นเนี่ยผมไปบ่อยผมชอบวิวทิวทัศน์บริเวณนี้สวยงามมากๆนะฮะคือ เชียงของเวียงแก่นเนี่ยสวยนะครับก็คือผมชอบบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยก็จะใกล้จะ เข้าเขตประเทศลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ วิวทิวทัศน์สวยงามแม่น้ำโขงบริเวณเวียงแก่นนี่ก็จะกว้างหน่อยนะครับแล้วก็พอเข้าสู่แก่งผาไดมันก็จะเป็นแก่งนะฮะซึ่งต้องเข้าใจนะแม่น้ำโขงสภาพแม่น้ำโขงอย่างเช่นช่วงบ้านห้วยเอียนนี่จะเป็นแก่งแบบเยอะเลยนะฮะแล้วก็แก่งแบบน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็แคบๆนะครับแม่น้ำโขงแคบๆแต่พอไปถึง อะไรบริเวณตัวอำเภอเวียงแก่นเนี่ย แม่น้ำโขงมันจะแผ่ออกจะกว้างออกเนี่ยนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่า จุด สิ้นสุดเขตแดนประเทศไทยที่แก่งผาไดนะฮะก็เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเมืองปากทานะฮะ เมืองปากทา แขวงบ่อแก้วนี่แหละนะครับ คือช่วงที่อยู่ในเขตประเทศไทยนี่ก็ว่าวิวทิวทัศน์มันดูสวยแล้วนะครับแต่พอ มันเข้าสู่เขตประเทศลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยโอ้โหมันสวยงามมากครับคือ เนื่องจากว่ามันไม่มีที่ราบแล้วถูกไหมครับมันก็มีภูเขาสูงทั้งสองฝั่งนะฮะ คือฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นเมือง ปากทา แขวงบ่อแก้วฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเมืองงอบนะครับแขวงไซยบุรีเมืองไอ้พูดผิดนะฮะ โอ้โหตายแล้วผมเนี่ยเมืองคอบนะครับแขวงไซยบุรีซึ่งเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของแขวงไซยบุรีนะฮะ ก็ ลองนึกภาพดูนะครับแขวงไซยบุรีนี่คือ ยาวมากนะครับจาก จากไหนอะจากเมืองคอบไปถึงเมืองแก่นท้าวนี่โอ้โหระยะทางนี่ผมว่าน่าจะสี่ร้อยกว่ากิโลถึงห้าร้อยกิโลได้มั้งเนี่ยฮะมันยาวมากนะครับ แต่วิวทิวทัศน์สวยงามนะนั่งเพลินเลยนะครับฝรั่งเขาก็จะเล่นไพ่กันบ้างถ่ายรูปกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากดื่มเบียร์ก็ดื่มได้นะครับในในอันเนี้ยนะผมก็ ดื่มรู้สึกจะดื่มสักป๋องหนึ่งได้มั้งนะฮะดื่มชมวิวทิวทัศน์ไปแล้วก็ มีพวกบะหมี่นะครับมาม่าอะไรเงี้ยขายนะครับ ซึ่งผมก็ ก็ กินมาม่าด้วยนะครับก็คือซื้อมาม่ากินแล้วก็ แน่นอนนะครับไม่ลืมนะฮะ พี่น้องคนลาวนะฮะ ก็ฝรั่งมันก็งงนะเพราะฝรั่งมันก็ชอบกินมาม่ากินอะไรเดินกันสวนกันเลยนะครับก็คือมาซื้อมาม่าเนี่ยผมก็ ถามคน คนลาวอยู่ในนั้นนะฮะเป็นชนเผ่ากึมมุด้วยแล้วก็เป็นชนเผ่ามงด้วยว่าเอาเอาบอเอาบอ ตอนแรกก็เกรงใจนะผมดูแล้วเกรงใจบอกบอกผมก็บอกว่าบ่ต้องเกรงใจนะเอาบอกอะพยักหน้าทั้งหมดเลยทั้งพ่อทั้งลูกแล้วก็ทั้งอื่นก็กินกันสนุกสนานนะฮะก็กินกันอร่อยดูดูมีความสุขในการกินนะฮะ คือผมไปเนี่ยผม ผม ผมก็จะทำอย่างนี้ประจำไม่ใช่ว่าผมนี่มีเงินเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นการแสดงน้ำใจว่า ผมเนี่ย ก็อยากให้เขาได้กินด้วยนะครับไม่ใช่กินคนเดียวแล้วนั่งข้างๆเขาอุ๊ยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการเดินทางมันใช้เวลายาวนานแล้วก็คือคุณไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคุณต้องซื้อไปนะฮะเพราะนั้นก็คือถ้าคุณหิวคุณก็ ซื้อมาม่ากินอย่างนี้นะครับถ้าไม่ได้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 พกไปไม่ได้พกอาหารไปโอเคไหมครับ คือผมอยากให้ คนไทยนะครับถ้ามีโอกาสดีๆนะครับ ล่องเรือจากห้วยทรายลงไปหลวงพระบางนะฮะก็คือครั้งเดียวก็พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องล่องเรือบ่อยนะครับมันใช้เวลายาวนานนะเพราะมันต้องไปพักที่ปากแบงคืนนึงนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ค่อยเดินทางต่อไปหลวงพระบางแต่ผมอ่ะคือผมขี้เกียจลงไปหลวงพระบางเพราะผมไปหลวงพระบางบ่อยอยู่แล้วถูกไหมครับผมก็โอเคอยากล่องเรือแม่น้ำโขงก็อยากนอนที่ปากแบงเป้าหมายผมคืออยากนอนที่ปากแบงผมก็เลยล่องเรือจากห้วยทรายลงไปปากแบงไปนอนที่ปากแบงคืนนึงนะฮะเสร็จแล้วผมก็จะ เหมารถจากปากแบงเนี่ย มาที่ด่านห้วยโกรนจังหวัดน่านนะฮะที่เมืองเงินนะฮะผมไม่ได้ลงไปปากผมไม่ได้ล่องเรือลงไปที่หลวงพระบางนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะผมไปบ่อยหลวงพระบางนะครับก็คือเห็นเยอะนะฮะก็อยากจะมาสัมผัสทางลาวเหนือทางล่องเรืออย่างนี้บ้างผมอยากแนะนำนะครับพี่น้องคนไทยว่า ถ้าล่องมาเนี่ยนะครับมันใช้เวลาสั้นนะครับใช้เวลาไม่นานน่าจะสักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็ถึงแล้วมั้งครับ คือผมล่องเรือมาที่ปากแบงเนี่ย ไม่นานแต่ถ้าทวนเนี่ยนะครับทวนก็ต้องนึกเข้าใจนะฮะ ความเร็วในการเดินเรือก็จะช้าลงเพราะมันเจอกระแสน้ำตีโอเคไหมครับแต่ว่าถ้าล่องตามลำน้ำนี่ก็คือมันเร็วกว่าปกติเพราะ อาศัยความเร็วกระแสน้ำด้วยนะครับ คือการล่องเรือในแม่น้ำโขงเนี่ยไม่ใช่ล่องกันง่ายๆนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือ แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีแก่งเยอะนะฮะ แล้วก็หลายๆช่วงเนี่ยมันไหลเชี่ยวมากนะดังนั้นคนที่จะเดินเรือได้เนี่ยต้องมีความชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับร่องน้ำต่างๆบริเวณแก่งโขดหินต่างๆนะครับไม่ใช่จะเอาใครมาขับเรือ นะฮะผมเคยสัมภาษณ์คนขับเรือสินค้านะครับไม่ใช่เรือโดยสารนะครับ เขาบอกว่าเขาจะต้องนั่งนั่งข้างคนขับเรือเนี่ย และจำร่องน้ำจำวิถีตีเรือจำโค้งเรือต่างๆเนี่ย จำเส้นทางการเดินเรือเนี่ยให้แม่นอยู่ เป็นเวลาสองปีนะครับนั่งอยู่เนี่ยนั่งข้างคนขับเนี่ยนะครับเพื่อเรียนรู้ ร่องน้ำต่างๆนี่นะครับก็แล้วก็เรียนรู้ว่าตรงไหนที่มันมีแก่งเยอะนะฮะโอ้โห มัน เรื่องแก่งเนี่ยนะฮะมันมันจะมีเยอะเลยยิ่งยิ่งถ้าจริงๆแล้วถ้าเหนือเหนือเชียงแสนขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปทางสิบสองปันนาเนี่ยโอ้โหแก่งเยอะมากและแก่งน่ากลัวมากนะครับ ล่องลงไปปากแบงเนี่ยก็บริเวณที่บ้านปากอิงอำเภอเชียงของเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทางเวียงแก่นบ้านห้วยเอียนเวียงแก่นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นแก่งนะฮะ ดังนั้นมันจึงมีความหวาดเสียวแต่ว่า วิวทิวทัศน์สวยงามครับดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมแนะนำให้พี่น้องคนไทยคนลาวเนี่ย ไปนั่งเรือ ล่องเรือจากห้วยทรายลงไปหลวงพระบางนะครับพักปากแบงคืนหนึ่งคุณก็สามารถที่จะเดิน ชมวิวทิวทัศน์นะครับบรรยากาศดีครับปากแบงเป็นเมืองที่ต้องแวะพักนะครับโอ้วันนั้นนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะฝรั่งเต็มเลยผมก็ ตื่นเช้าตื่นแต่เช้านะครับก็ไปเดินเล่นในตัวเมือง ปากแบงนะฮะ บรรยากาศดีครับชอบนะฮะ แล้วพอสายๆมาเนี่ยครับผมก็เหมารถนะครับก็เหมารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับจากทางเจ้าของรีสอร์ทบริเวณนั้นแหละฮะบริเวณในเมืองปากแบงนะให้ไปส่งผมที่ เมืองเงินด่านเมืองเงิน จังหวัดน่านนั่นแหละครับเมืองเงินนี่อยู่แขวงไชยบุรีนะครับก็เป็นด่านเดียวกับด่านห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับก็เพื่อที่เดินทางเข้าประเทศไทยซึ่งเป็นการท่องเที่ยวของผมเป็นทริปที่ผมประทับใจมากๆเลยนะฮะคือการล่องเรือแม่น้ำโขงจากห้วยทรายลงไปปากแบงเนี่ยนะครับ คือผมอยากจะไปนอนปากแบงอีกสักคืนหนึ่งอยู่นะฮะก็รอด่านเปิดเนี่ยผมว่าจะเดินทางไปเที่ยวปากแบงอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะไปเที่ยวแบบนี้นะครับ ค่าที่พักก็ไม่แพงนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าผมประทับใจแม่ค้าคนหนึ่งนะผมไป สั่งอาหารริมน้ำแบงนี่แหละครับร้านอาหารผมสั่งก้อยปลาบ้างฮะ แกก็บอกไอ้มาผู้เดียวไอ้ไอ้คิดไอ้แค่นี้พอแกก็ไม่สั่งไม่ทำอาหารที่มันปริมาณเยอะนะครับแกก็ทำปริมาณที่สำหรับคนเดียว เออก็ดีนะรู้สึกประทับใจแม่ค้าคนนั้นนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมแนะนำสำหรับคนเป็นสายเดินทางสายท่องเที่ยวนะครับอย่าพลาดนะครับก่อนที่มันจะไม่มีให้เดินทางแล้วนะครับ ล่องเรือแม่น้ำโขงห้วยทรายลงไปหลวงพระบางนะครับ